สวัสดีครับ ผมอุ้มนะครับ Apiwat toonkeaw นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะครับกำลังจะขึ้นปีที่สองของคณะครุศาสตร์ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ เออรหัสนักศึกษาของผม ห้าหกหนึ่ง หนึ่งห้าสาม ศูนย์สามหนึ่ง นะครับผม ผม ประวัติส่วนตัวผม ผมเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ ปีแล้วครับ อีกปี ปีหน้าก็ปีนี้แหละครับ ไอจะโดนเกณฑ์ทหารแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมมีรอดอ ผมมีรอดอปีสามอยู่เลย นะครับผม จะรอไปไอ รายงานตัวที่ สิบสาม นี่แหละ นะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ย ผมก็เป็นคน ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ดูหน้าผม แบบเพื่อนบอกว่าหน้าผมโหดหน้าผมแก่ ถึงหน้าโหดหน้าแก่ แต่ก็ใจดีนะครับผม โดยส่วนตัวผมก็ friendly นะ ใครทักผมก็ทักตอบกลับหมดแหละ บางครั้งจนโดนว่าไอ้ไอ้เหี้ยนี่หน้าหม้อวะ ก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ถ้าคุณดูผมหน้าหม้อก็แล้วแต่คุณ แต่จริงๆแล้วผมแค่ friendly แหล้ว นะครับผม ผมมาอยู่เชียงรายเออเอางี้ก่อนนะที่อยู่ผมเนี่ย โดยส่วนโดยกำเนิดเนี่ยผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับผม ที่เลือกมาอยู่เชียงรายนี่ก็เพราะว่ามันใกล้บ้าน แล้วก็มีเพื่อนมาถามแหละทำไมเป็นคนเชียงใหม่ไม่เรียนเชียงใหม่ล่ะ ก็เชียงใหม่ผมเข้าไปร้อยเจ็ดสิบกว่าโล ผมมาเชียงรายแค่แปดสิบกิโล นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมเลือกเรียนเชียงรายนะครับผม ใกล้บ้านได้กลับไปหาพ่อหาแม่ ถ้าผมเรียนเชียงใหม่เนี่ยผมนั่งรถเมล์ไปเนี่ยสามสามชั่วโมงกว่าก้นด้านกันพอดีใช่ป่ะถ้าไปกลับทุกแบบสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งแต่อยู่ใกล้นี่ก็คือ เอามอไซค์กลับเองนะครับผมมอไซค์ผมก็ ขี่กลับชั่วโมงกว่าเองผมก็ถึงบ้านแล้วก็ มันก็ก้นด้านเหมือนกันนะ แต่ก็ก็จะด้านน้อยกว่าด้านช้ากว่าประมาณนั่นแหละ นะครับผม เออ Facebook ผมนะเออจะบอก Facebook ผมนะ Facebook ผมเอออุ้ม hilarious นะครับผมจะกดให้ A U M H I L A R I O U S นะครับ อ่านอุ้ม hilarious นะครับผม ส่วนเอออยู่นี่ก็หารายได้โดยการไอเปิดเพจขายพวกชุดทหารของ ยู เอส เอ ครับพวก มีพวกไอเป็นล็อกส่งล็อกแซกพวกกระเป๋าอะไรเป็นเสื้อผ้าของทหาร ยู เอส ครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือสองนะครับผม ใครสนใจติดต่อมาก็เพจของผมก็ us army Shop by อุ้มนะครับผมลอง search ดูใน Facebook แล้วกันถ้าเจอก็เข้าไปกดไลค์ก็เข้าไปดูสินค้าสินค้าสนใจอะไรก็ inbox ลงมาเลยนะครับ ราคาพิเศษครับผม ผมขายไม่แพงยังไงก็ติดต่อมาแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ